สวัสดีครับผม winjaidee DIY นะครับนี่เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะนำโฟมนะครับนี่มาทำกาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาวยางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกาวทาท่อนะครับ การนำโฟมนะครับอันนี้มันมันมากับเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้าซื้อก็ไม่แนะนำให้ทำมันไม่คุ้มนะครับผมก็มันต้องมีตัวทำละลายนะครับเดี๋ยวจะนำอะไรมาละลายนะครับผมเนี่ยโฟมให้มันเป็นกาวนะครับและนำไปใช้ประโยชน์นะครับอะไรกันได้บ้างนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะ การนำโฟมมาละลายให้เป็นกาวนะครับส่วนมากที่เห็นทำกันก็จะใช้น้ำมันเบนซินนะครับอ่า อันนั้นก็จะละลายโฟมกันได้นะครับผมแน่นอนนะแต่ผมจะทดลองนะครับนี่นำน้ำมันก๊าซนะครับนี่มาละลายโฟมนะครับว่ามันละลายได้หรือไม่นะครับแล้วก็นำ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับที่สำหรับ เก็บไว้จุดไฟนะครับผมอันนี้ก็ลองมาละลายโฟมกันดูนะครับแล้วก็ทินเนอร์นะครับอันนี้ก็เป็นทินเนอร์ผสมสีนะครับทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวนำมา ลองนะครับนี่ละลายโฟมนะครับว่านะครับ อ่าน้ำมันแบบไหนนะครับนี่จะละลายโฟม แล้วก็นำไปใช้งานกันได้นะ เดี๋ยวเริ่มจากน้ำมันก๊าซกันก่อนเลยนะครับ มันไม่ค่อยละลายนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว กดลงไปเลยนะอันนี้แบบไม่ตัดวิดีโอเลยนะครับเนี่ยจะได้เปรียบเทียบ เวลานะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะแตกเป็นเม็ดๆแล้วมันก็ไม่ละลายนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่น้ำมันก๊าซ ทำกาวไม่ได้นะครับเนี่ยมัน จับแล้วมันก็ไม่เหนียวนะครับเนี่ยมันไม่เหนียว นะครับเนี่ย มันจะเหลือชิ้นเล็กๆลงนะแต่มันไม่เหนียวนะครับเนี่ยเพราะน้ำมันก๊าซ มันลื่นๆนะครับเขาเก็บไว้ล้างคราบสกปรกนะครับคราบน้ำมันนะครับตามเครื่องจักรนะครับต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยมันมันไม่เหนียวนะครับนี่ นะครับไม่เหนียวเลยนะ <laughs> ใช้งานเป็นกาวไม่ได้นะครับ ลองกันต่อครับแอลกอฮอล์นะครับ นี่นะครับ แอลกอฮอล์ ไม่ละลายเลยนะครับเออไม่ นี่ครับไม่ละลายเลยนะครับมันมันลอยนะครับมันลอย แอลกอฮอล์ก็ใช้ละลายโฟมเป็นกาวไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่นะนี่ กดอยู่ตั้งนานแล้วนะครับไม่ละลายเลยนะครับ ต่อมานะครับนี่จะเป็นทินเนอร์นะครับ อ้าว โอ้ทินเนอร์ หายไปแล้วแหมไม่ทันยกให้ดูไม่ทันเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆกันนะครับ อ่าทินเนอร์นี่โหละลายเร็วมากเลยนะครับ นี่นะครับละลายเร็วมาก เอาก้อนใหญ่ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่กดลงไปเลยนะครับกดลงไปเรื่อยเลย ทินเนอร์ละลายได้เร็วมากนะครับ นี่ฮะ อ่ามันจะเริ่มเป็น กาวเหนียวๆอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวจะ ใส่นะครับใส่โฟมอันนี้เมื่อกี้ใส่ทินเนอร์นิดเดียวนะครับแต่การละลายโฟมนะครับ อ่าเขาจะละลายโฟมเนี่ยอย่างชิ้นใหญ่ๆนี่นะครับนี่ จะละลายจนหมดได้นะครับเนี่ยแค่ถ้วยเล็กๆแค่นี้นะครับ จะใส่โฟมนะครับเดี๋ยวจะละลายนะครับให้ให้มีความเหนียวนะที่จะนำไปใช้งานกันได้นะ ใช้ทินเนอร์นะครับนี่ละลายโฟมนะครับก็เป็นกาวอันนี้ครับ <laughs> ใช้มือบี้อยู่นะครับ เหนียวขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยนะ เหนียวมากเลยนะครับนี่นะ มันจะยืดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะ อันนี้คือเอาทำเป็นกาวได้แล้วครับคุณสมบัตินะครับมันจะเหมือนกาวยางนะครับยืดเต็มมือเลยนะครับ อ่ากาวยางก็ จะไปใช้งานอย่างเช่นอย่างซ่อม อ่ารองเท้านะครับอ่าพื้นรองเท้านะครับ แล้วก็หรือว่าอย่างเข็มขัดนะครับ มีเข็มขัดนะครับ ผมมีเข็มขัด นี่นะ พอดีมัน กาวมันอ๋อเดี๋ยวนะครับนี่นะอ่ะนี่ครับ กาวมันหลุดอยู่นะครับอันนี้จะเป็นเข็มขัดหนังนะครับเดี๋ยวจะ นำกาวยัดเข้าไปในนี้นะครับเนี่ยนะ ก็ต้องใช้นี่ใช้ ใช้ตัวช่วยซะหน่อยนะครับ จะเป็น ไขควงแบนๆนะครับ ซ่อมกันตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ เข้าไปทาในใน ด้านใน ของเข็มขัดกันเลยนะครับนี่ นี่นะครับอ่ะแล้วก็ ก็เอามาติดกันอย่างนี้นะ อ่าถ้ามีนะครับนี่จะเป็น ตัวหนีบนะครับเดี๋ยว มาหนีบ นะครับหนีบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อให้กาวมันแห้งนะครับ ส่วนจะนำกาวแบบนี้นะครับอ่าอย่างไปไปทาท่อ มันมันทาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคุณสมบัติมันมันเป็นกาวยางแบบนี้นะครับ อย่างทาท่อเพื่อนะครับ เนี่ยข้อต่อนี่นะ แบบนี้นะ อย่างทาข้อต่อแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของ นี่ กาวทาท่อนะครับมันมันจะมีสารกัดกร่อนด้วยนะคือก็ มันจะทำละลายอ่า พี วี ซี นะครับให้ให้มันติดกันด้วยนะครับ อ่าถ้าจะนำ แบบนี้นะครับอ่ากาวแบบเนี้ย ที่ผสมกับ อ่าทินเนอร์นะครับแล้วจะนำไปทำเป็นกาว ทาท่อแบบนี้ได้นะครับ มันก็ต้องผสมด้วยตรงนี้นะครับนี่อ่ะพอดีผมมีอยู่พอดีนะครับ อันนี้มันจะเป็นน้ำยานะครับอ่าน้ำยาเชื่อมอะคริลิกนะครับมันคือมันทำละลายอะคริลิกนะครับอ่าที่เขาใช้กันในงานเลี่ยมพระแบบนั้นนะครับผม ก็นำมานี่นะครับ อ่าผมทดลองแล้วนะครับมันมันมันทำละลายโฟมได้เลยนะครับมันทำละลายโฟมได้เลย แต่ กลิ่นมันแรงมากนะครับผมมันเป็นสารกัดกร่อนนะครับก็กลิ่นจะแรงกว่าอ่า นี่นะครับผมน้ำยาทาท่อด้วยนะครับผมก็ ก็จะไม่ ทดลองให้ดูนะเพราะว่านะครับถ้าถ้าใช้งานจริงๆนะครับอันนี้ผมมันมีอยู่แล้วนะครับอ่าผมซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ถ้าอาจจะทำเป็นกาวทาท่อแบบนี้แล้วก็นำน้ำยาแบบนี้มา มาละลายโฟมเพื่อไปทาท่อมันไม่คุ้มนะครับน้ำยามันแพงกว่านะครับอ่าซื้อน้ำยาทาท่อโดยตรงเลยดีกว่าอ่าพอดีนะครับอ่าก็ มันมีโฟมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก่อนจะทิ้งแล้วก็นำมาละลายทำเป็นกาวประโยชน์ได้นะเพราะว่าทินเนอร์ก็มีอยู่บ้างตามบ้านนะครับอ่าอาจจะใช้เป็นส่วนผสมของการทาสีก็มีกันอยู่แล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมเนี่ยที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ